หน้าร้อนพิเศษพิเศษ เสื้อ TikTok Shop กางเกง TikTok Shop รองเท้าโพซี่ ซื้อใน TikTok Shop สร้อย เพื่อนทำให้ กิฟต์ TikTok Shop แหวน ยืมแม่มา คอนแทคเลนส์ TikTok Shop หมดแล้วแหละ อีอี และเป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนกับคลิปที่ได้ดูไป ซัมเมอร์กำลังจะมาถึงแล้วนะคะทุกคน และถึงเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะได้มาสนุกกับฤดูร้อนนี้ค่ะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจมาแนะนำให้ทุกคนกันนะคะ นั่นก็คือเมนู TikTok Shop Shopping Center นั่นเอง ที่ครั้งนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Summer Sale ปังๆ ซื้อสินค้าได้ง่ายและสะดวกสบาย เพียงแค่ไปที่ Shopping Center เท่านั้นเอง นี่เลยค่ะทุกคน TikTok Shop Shopping Center แค่คลิกไปที่ปุ่ม Shop นะคะ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาซื้อสินค้าต่างๆ ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่เห็นนะคะ ก็อย่าลืมอัปเดต TikTok ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันด้วยนะ และตอนนี้เนี่ย TikTok Shop ก็ได้มีแคมเปญ 4.4 Summer Sale ค่ะ เริ่มตั้งแต่ 30 มีนาคมถึงวันที่ 4 เมษายนนี้ เตรียมตัวให้พร้อมรับ Summer Sale ครั้งใหญ่กับ 4.4 นะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมไปที่ส่วนของ Flash Sale กันด้วยนะ เพราะ Flash Sale เนี่ยจะลดสูงสุด 80%แถมยังมีคูปองลดสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะคะ และสั่งซื้อของตอนนี้นอกจากจะเพลิดเพลินไปกับส่วนลดมากมายแล้วยังส่งฟรีในทุกๆ ครั้งด้วยนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเก็บคูปองกันนะครับ บ๊ายบาย